กราบ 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 อุทัยธานีนะครับ ที่เที่ยวแรกๆที่คนมักจะนึกถึงก็คือวัดท่าซุงนี่เลยนะครับ วัดท่าซุงหรือวัดจันทารามนี่เลยนะฮะ วัดสวยใกล้กรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุทัยธานี และน่าจะรวมถึงชาวไทยทั่วประเทศด้วยครับ และนักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนะครับ ได้ให้ความสนใจที่จะมาเที่ยวแวะสักการะ วันนี้เราได้มาเช่าพระอะไรนะพระวิสุทธิเทพ สามองค์ แล้วก็
พระสมเด็จองค์ปฐมสององค์
สององค์ แล้วก็พระประเดชพระสมเด็จองค์ปฐมองค์เล็กๆหนึ่งองค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาร่วมทำบุญที่วัด หลวงพ่อฤาษีอะค่ะ
ครับ ไปชมจุดอื่นต่อ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ครับไปชมจุดอื่นต่อกันไหม
ค่ะ
กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
และด้วยความ งดงามสวยงาม ในสถาปัตยกรรมและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระเถระที่มีชื่อเสียงที่ชาวบ้านกราบเคารพบูชา อีกทั้งยังมีศิษยานุศิษย์ ที่เคารพกราบไหว้ และศรัทธาในองค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากครับ อันนี้ก็เป็นมณฑปของ พระมหาประชาบดีโคตมีเถรี เป็นน้องสาวของมารดาพระพุทธเจ้านะครับ และนี่ก็คือวิหารของท้าวจาตุโลกบาลนะครับ ประกอบด้วยท้าวทัตตรส ประจำทิศตะวันออก ปกครองคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหกประจำทิศใต้ ปกครองกุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ประจำทิศตะวันตก ปกครองนาค และท้าวเวสสุวรรณประจำทิศเหนือ ปกครองยักษ์นะครับ วัดจันทารามหรือวัดท่าซุงนะครับ เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดท่าซุง เพราะในอดีตบริเวณเนี้ยเป็นเส้นทางสัญจรในทางน้ำนะครับ
งั้นดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันครับ
จะมีการล่องซุง ไปมาเป็นจำนวนมากๆ รวมถึงแพซุงต่างๆ ก็จะมีการหยุดแวะแล้วก็พักที่บริเวณหน้าของวัดนี้เอง วัดจันทารามนี่แหละครับ ทำให้วัดนี้เรียกกันอย่างคุ้นปาก ด้วยการมีกิจกรรมซ้ำๆกันอย่างนี้ว่าวัดท่าซุงครับ ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ผู้ที่บูรณะวัดนี้คือหลวงพ่อใหญ่ และวัดก็ได้เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆและเป็นที่รู้จักมากขึ้นมากขึ้น เมื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เราจะเข้ามาทางนี้นะครับ
หรือพระราชพรหมยาน ได้สร้างอาคารต่างๆที่สำคัญขึ้นภายในวัด ล้วนแล้วแต่วิจิตรงดงามมากนะครับ มีผู้คนจากทั่วสารทิศต่างๆ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังมีบรรดาลูกศิษย์มากมายเลยนะครับ
ของคนสวยนะ
ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
วันอาทิตย์ อันนี้
ที่หลั่งไหลกันมาทำให้วัดท่าซุงเนี่ยนะมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในประเทศและต่างประเทศมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
วันพุธ
และพระองค์นี้นะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำให้ชื่อว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่สมเด็จองค์ปฐมนะครับ
ใต้ภาพสมเด็จองค์ปฐมก็จะมีบรรยายพุทธประวัติไว้ด้วยนะครับหลังจากกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็ออกมาตีระฆังนะครับ ระฆังหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สะเดาะเคราะห์ใบนี้แหละครับ เพื่อขอโชคขอลาภขอพรอันศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องตัว เสริมสิริมงคลนะครับ
มีพระพุทธบาทด้วย เราไม่รู้นะว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วย สวยงามมากๆเลยครับ ที่อุโบสถหลังเก่านะครับแรกตั้งแต่ตั้งวัดท่าซุงมา
เข้าไปกราบพระในอุโบสถหลังเก่าหลังแรกเลยนะคะ
ไปครับนี่ นี่ก็คือ สมเด็จองค์ปฐม ปางนิพพานนะครับ และในโบสถ์อย่างนี้ในโบสถ์หลังนี้นะครับเป็นโบสถ์แห่งแรกเนี่ย ได้รวบรวม พระ สารีริกธาตุ ของ องค์พระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์ พระอริยสงฆ์หลายๆพระองค์มารวบรวมกันไว้ณที่นี้นะครับ วิหารพระองค์ที่สิบ สิบเอ็ด คือ
ดูลึกลับไปหน่อยเนาะดูเปิดยากใช่ไหม
<laughs> ครับ
จากอากาศอบอ้าวภายนอกนะครับ พอในเข้ามาในวิหารพระสิบสิบเอ็ดเนี่ย อากาศ
เย็นค่ะ
อากาศเย็นฉ่ำ ในห้องนี้เปิดแอร์ครับ เย็นฉ่ำมากเลย
คนสวยค่ะคนสวยเราจะไป ที่ แม่น้ำสะแกกรังกันนะคะ ด้านหลังของเราเนี่ย ที่ให้เห็นเลยนะครับ ด้านหลังของเราเนี่ย นี่นะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ย จะเป็นศาลาการประเรียน และการปฏิบัติธรรมหลังแรกของวัดท่าซุงซึ่งเป็นอาคารไม้ที่เก่ามาก ตอนนี้เขาได้ รื้อทิ้งและบูรณะก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นอาคารหลังนี้ขึ้นมา ใกล้กันกับวังมัจฉา หน้ากุฏิหน้าศาลาการเรียนหลังนี้ ก็คือแม่น้ำสะแกกรัง ไป วังมัจฉากันจ้าก็คือไปให้อาหารปลากัน นี่นะครับ ร้อน
ร้อนมากเลยค่ะ อากาศมันอบอ้าวเหมือนฝนต้องตก
อ่าดูแพปลากัน
และก่อนเดินทางกลับนะครับ เราก็ได้เดิน เลียบๆหอไตรที่เราเห็นกันอยู่นะครับ และเดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็น วิหารของหลวงพ่อห้าพระองค์ ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อหลายพระองค์เลยนะครับ อยู่ในนี้ สวยสดงดงามมากเลยครับ
กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ